อุ้ยเสียงแบบโคตรเร้าใจเลยเสียงชอบอ่ะชอบเอาคันนี้ขอแลกกับพี่เขาได้ไหมเนี่ย <coughs> วันนี้ ได้ กุญแจมาแล้ว ขี่ benelli tornado 302ผมว่าเสียงมันจ้าบ เสียงมันจ้าบ อยากลองขี่มานานละ benelli เดี๋ยวหัวรถเราอยู่ เดี๋ยวมั่วเขาล่วง <laughs> ชุบโอ้ยกุญแจโคตรเฟี้ยวขออีกที ฟุ๊บโอ้ยตาสาด มา เช็ดแค่ อึ๊บ อึ๊บ นี่แต่ ดูคันใหญ่ๆอย่างนี้น้ำหนักไม่ค่อยหนักเลยนะเนี่ย เฮ้ย คันเบลเลอร์เลย มา ลองขี่ดู อ้าวเฮีย ปุ๊บปุย หลุดเลยปุ๊บปุยลูกพ่อ ไม่เป็นไร โอ้ เฮ้ย เฮ้ยจ้าบอ่ะ แต่ลองขี่ เขาว่าอย่าซิ่งมากเฮ้ยแต่ feel ขี่โคตรสบายเลย ตอนขี่สบายสัตว์เลย แต่เสียงแม่งสุดอะ เฮ้ยแต่ขาแข็งชิบหายเลย โอ้แต่ feel ขี่โคตรสบายอะ เชี่ยโคตรดี ไม่โคตรสบายเลย จะเตะอยู่อย่างเดียวเลยอะขาแข็งมาก หรือว่าผมน่าจะชินกับคลัตช์นิ่มอะขี่อย่างนี้แบบ ถือว่าขี่ยากไปนิดนึง เฮ้ยแต่แบบ เฮ้ยชอบอะ อยากขี่มานานแล้ว Tornado 302โอ้แต่วงแฮนด์โคตรแคบเลย แต่แฮนด์ขี่สบายแต่ก็ถือว่าขี่สบายแต่แบบมันแคบอะ เฮ้ยลืมไปเป็นเนิน เกือบแล้วไงกู เป็นสองสูบที่เสียง เหมือนสามสูบอะ มันไม่เต็มอะมันจะเชิงสี่สูบมันก็ไม่ใช่อะ เฮ้ยมีไฟบอกเกียร์ด้วยยัดแค่ โคตรล้ำ เดี๋ยวขอออกไปทางนู้นหน่อยขอลองขี่ออกไปทางนู้น โอ้ โหสุดยอด เจ้าของนั่งมองอะเดี๋ยวขอลองขี่ตรงนู้นหน่อย ลองโค้งนี่เขาบอกล้างหน้าไม่ค่อยดีเราไม่ค่อยอยากโค้งมาก อุ้ยเสียงแบบโคตรเร้าใจเลยเสียงชอบอ่ะชอบเอาคันนี้ขอแลกกับพี่เขาได้ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย นี่ท่อเดิมปะเนี่ยอยากจับใส่ท่ออาคาโปวิกจังเลยเสียงจะนุ่มมากเลยนะเนี่ย เสียงโคตรเพราะเลย ลองโค้งอย่างนู้น ค่อยๆทางโค้งก็ต้องค่อยๆยางหน้าเขาไม่ดี เสี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย พอแล้วมั้งเดี๋ยวหลุดโค้งออกโค้งนี้ไปเดี๋ยวกลับได้ละ แต่รู้สึกว่าโค้งมัน รู้สึกว่ายังไปไม่สุดอะ <laughs> คือว่าแบบ ไม่รู้รู้สึกว่าโค้งยากไปนิดนึง โอเคพอละ แต่เบรกก็ไม่ค่อย เหนียวเท่านี้หรอก โทษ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  ขอโทษขอโทษ กระจกผมไม่มีอ่ะผมขอโทษ อุ้ย ป่านนี้ด่าพ่อกูแล้วมั้งเนี่ย ขอโทษขอโทษ มากลับ ไม่รู้เลยครับ ไม่กล้าขี่แรงไม่รถตัวเอง เฮ้ยชอบอ่ะจะถึงแล้วเหรอ จะได้เริ่มขับคันนี้แล้วจริงๆเหรอ อยากขับอีกนะเนี่ย กูจะคลัตช์แข็งมาก เมื่อยมือเลย กูจะเสียบเข้าไงเนี่ย ชุบชุบชุบ จอดอย่างนี้แล้วกัน รับตั้งแต่กุญแจยันรถ โคตรเฟี้ยว ล่วงไหมเนี่ยจอดอย่างนี้เนี่ย รู้จะหนัก <laughs> เมื่อกี้ว่าเบาไปมามันหนักเหมือนกันนะเนี่ย โอเค